ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลายๆคนก็โอ๊ยแต่งหน้าซะแบบแซ่บขนาดนี้นะคะ ก็เป็นลุคไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นลุคของ เมนเทอร์คริส นะคะ ก็คือเป็นเอ่อ แนวแบบว่า The Face Thailand นั่นเองนะคะ ดังมากตอนนี้นะคะกระแสแรงมากๆเลยนะ
พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ
คะ ซึ่งเราก็อดทนไม่ไหวนะคะ ที่จะมาเอ่อทำคลิป cover แต่งหน้านั่นเองนะจ๊ะ ก็คือนี่เลยก็จะได้เป็นลุคแซ่บๆแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ว่าเอ่อคริสนะคะมีหลายปากมาก <laughs> ไม่ใช่หลายปากสิ ชอบทาลิปอยู่ประมาณสองสีนะคะในเอ่อในในการที่แบบว่าอยู่ใน The Face นั่นเองนะคะ ก็คือมีลุคที่เป็นปากนูดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นลิปสีแดงด้วยนะคะ ก็คือมีทั้งสองลุคเลย ปั้นชาก็เลือกไม่ได้นะ ก็เลยเอ่อทำให้ดูนะคะ สีปากทั้งสองลุคเลย แต่ว่าเอ่อเขาจะชอบใช้เป็นพวก smoky eye สีดำอยู่แล้วนะคะ บล็อกตาก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไร จะมาเล่นสีปากให้ดูนะคะ นะ ก็คลิปนี้นะคะ แต่งไม่ยากเลย แต่งง่ายมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวแต่งยังไงนะคะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ปัญชาก็จะลงเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น บี บี ครีมนะคะ ของ บาบาร่า ตัวนี้เลยนะคะเอ่อ บี บี ครีมตัวนี้นะคะ จะทำให้หน้าเงา แล้วก็มี เอส พี เอฟ สามสิบเจ็ด พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ปัญชาก็จะเอามาประมาณ ประมาณนี้นะ นี่ นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าต้องการความเนียนกริบนิดนึงเนอะ ก็เออ โบกเข้าไป เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ทำให้มันดูหนา แต่มันจะเนียนมาก เนียนยังบอกไม่ถูก แล้วคือที่ชอบตรงที่ว่า เออสีผิวมันค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ไม่ได้ทำให้หน้าดู ดูขาวจนแบบลอยอะเนาะ อย่าลืมทาคอด้วย นะคะ ด้วยความที่ว่าเราเป็น เมนเทอร์คริส ใช่ไหม เราก็ต้องแบบ เฮ้ย หน้าต้องกริบ
น้องเขาดูแบบไม่มีอะไรอะถ้าใช้ภาษาง่ายๆคือบ้านบ้าน
เมื่อเช้าจะใช้เป็นฟองน้ำในการเกลี่ยนะคะ เดี๋ยวเมื่อเช้าใช้นิ้วเกลี่ยก่อนดีกว่าข้างหนึ่งเนาะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำอีกข้างหนึ่งให้ดูเนาะ เปรียบเทียบกันนะคะ มันก็จะเนียนไปกับผิวเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่เห็นไหมคะว่ามันก็จะเนียนกริบแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใต้ตานะคะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้คอนซีลเลอร์นะ ปัญชาแนะนำเลยว่าไม่ต้องใช้นะคะ ใช้เป็น บี บี ตัวนี้เหมือนเดิมได้เลยค่ะ เพราะว่าเอ่อด้วยความที่ว่าเขามี เอส พี เอฟ นะคะ ก็จะช่วยกระจายแสง
น้องดูเฟกมากเลย
นะ ให้หน้ามันดู bright ขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ใต้ตาได้นะคะ เพราะว่าส่วนผสมเขาค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะจ๊ะ สามารถใช้ใต้ตาได้นะ ก็ทำอย่างนี้ warm บนนิ้วเราก่อนนะคะ ให้มันมีความอุ่น มันจะได้ง่ายๆนะคะ แล้วเราก็แต้มไป เพิ่งมองบน เราก็แต้มเลย แล้วก็ใช้เป็น primer ตรงช่วงบนตาได้ด้วยค่ะ เห็นไหม ระหว่างข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทาจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าข้างนี้จะดำคล้ำแล้วก็เป็นรอยมากกว่า ส่วนข้างนี้รอยหายไปแล้ว ต่อไปนะคะปั้นชาก็จะลงเป็นแป้งนะคะ การที่ปั้นชาใช้นะคะจะเป็นบาบาร่าตัวนี้นะคะ แพ็กเกจเรียบหรูมากเลยทีเดียวเชียวนะคะ เหมาะกับการแต่งเป็น mentor มากเลยจริงๆ เกี่ยวไหมอะ เพราะว่า เราต้องการความแน่นจริงๆ เพราะว่าเราจะไปปะทะกับ พี่ลูกเกดแล้วก็พี่บีนะคะ
พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ
ส่งส่วนช่วงใต้ตาเนี่ยนะคะ แล้วก็กดๆย้ำๆไปค่ะ แล้วก็ถ้าตรงไหนที่เรามีสิวนะคะ เราก็ใช้ ใช้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่แป้ง แล้วก็กดกดกดทับไปนะคะ เพิ่ม layer ได้เรื่อยๆนะจ๊ะ จะบอกว่าปั้นชาชอบมากเลยแป้งของบาบาร่า เพราะว่าแป้งเขาเนียนมากจริงๆ เนียนละเอียดมากกริบมาก คือแบบเวลาปั้นชาแบบถ่ายงงถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ย ปั้นชาจะนึกถึงแป้งบาบาร่าตลอดเลย เพราะว่า คือเข้ากล้องแล้วแบบมันกริบอะ ต่อให้ซูมแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่าหน้าเรามันเรียบเนียนมากๆ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เดี๋ยวคอลอยนะ เห็นไหม ปั้นชาให้เห็นหน้าชัดๆเลยนะคะว่ามันเนียนมากจริงๆแก เออ เนี่ย เห็นปะ จะไม่ให้รักได้ไง เข้าใจปะ นี่ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ปั้นชาก็จะมาเขียนคิ้วให้ดูนะคะ ถ้าตอนการเขียนคิ้วนะคะ ปั้นชาก็จะใช้เป็น เอ่อ พาเลตของ แม็ก ตัวนี้นะคะ ก็ เอ่อ ใช้สีเบอร์ อ่อนๆ น้ำตาลอ่อนแบบนี้นะคะ ใช้กับพู่กันแบบนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะ ปั้นชาก็จะมาแต่งตากันนะคะ ซึ่งตานะคะ พาเลตตาปั้นชาก็ใช้เป็นเหมือนเดิมเลย คือเป็นแม็กนะคะ เพราะว่า เออจริงๆแล้วก็เพื่อนๆก็หาสีที่มันค่อนข้างเข้มๆ ออกดำๆน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้หมดเนาะ ไม่จำเป็นจะต้อง ใช้แม็กก็ได้เนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราแต่งตาเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสองข้างให้มันเท่ากันแบบนี้นะคะ ก็เอ่อเราก็จะมาเขียนอินไลเนอร์ด้านบนกับด้านล่างนะคะ ก็ใช้เป็นดินสอสีดำที่เราคิดว่ามันจะไม่ไหลแน่นอนนะคะ ก็นี้มันจะใช้เป็นของ Dolly Wink นะคะ แค่เห็นไหมเอ่ย อือหือ ตาแบบว่าดูแบบอื้อหือมากนะคะ คือบอกไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง บอกได้คำเดียวว่า อือหือนะ เรียกอย่างหนึ่งว่า คือจะบอกว่าปั้นชาเนี่ยตื่นเต้นกับขั้นตอนสุดท้ายมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นใจความสำคัญกับความที่จะ create look เป็น เมนเทอร์คริส เลยนะจ๊ะ ก็คือเป็นลิปนั่นเองนะคะ เป็นลิป matte นะคะของบาบาร่านั่นเองโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลยนะคะ ปั้นชาก็ใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ ตัวนี้ที่บอกว่าเป็น everyday look ของปั้นชาเลย คือทาแทบทุกวันนะคะ ผสมกับเบอร์ศูนย์สี่ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ อีกสีหนึ่งนะคะ ที่ปั้นชาจะมาทาให้ดูนะคะ ก็คือเป็นเบอร์สิบเอ็ดนั่นเองนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะจ๊ะ จะเป็นสีที่เมนเทอร์คิดแบบ ทาบ่อยเหมือนกันสีแดงนะคะ ก็ทาลงไปเลย เห็นไหมเอ่ย ด้วยความที่ว่าเขาแบบเป็นแบบจิ้มจุ่มอะเนาะ มันก็ทำให้ทาง่ายโดยไม่ต้องใช้พู่กัน ไม่ต้องลายปกแค่นี้แบบ โอเคเลยนะคะ ซึ่งสีนี้แนะนำมากเลยนะคะ ว่าให้มีจะปาร์ตี้แซบอะไรงัดสู้สุดๆเลยนะจ๊ะ สำหรับสีนี้คือดีมากนะคะ สีนี้แบบเตะตาหน้าเมนเทอร์คนอื่นเลยนะจ๊ะ แค่สีก็ชนะแล้วนะคะในแคมเปญนี้นะจ๊ะ พูดเลยนะ โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปหวังว่าเออคงสนุกกับปั้นชานะคะ ในการแต่งหน้าก็ลองไปแต่งตามกันดูนะคะ แต่งไม่ยากนะคะกับลุคนี้นะ เมนเทอร์คริสนั่นเองนะจ๊ะ แค่นี้แล้วก็พร้อมที่จะไปเป็นเมนเทอร์สุดแซ่บได้แล้วนะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ นี่พี่หา The Face หรือพี่หา Survivor คะ คิดไม่เข้าใจอ่ะ คือพอคิดชนะแล้วก็แบบ คืออะไรกันน่ะ คิดจะชนะบ้างไม่ได้เลยใช่ไหม พอ